สวัสดีค่ะมาพบกับโซด้า Chic Chic Channel เช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะโซจะมาเปิดถุงเสื้อผ้านะคะของถูกจาก Shopee นะราคาแบบหลักสิบค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่ามันจะเป็นเสื้อผ้าเนื้อผ้าอะไรยังไงใช้ได้จริงใส่ได้จริงหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่เพิ่งมาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะช่องของโซก็ทำเนื้อหาเกี่ยวกับการดูแลตัวเองแล้วก็หุ่นแล้วก็การรีวิวสินค้าถูกและดีนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะคะเดี๋ยวโซจะมาแชร์คลิปแล้วก็เคล็ดลับดีๆทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ทาดาทุกคนนี่โซก็ไปช็อปมานะคะสั่งร้านเสื้อผ้าใน Shopee คือจะบอกอย่างนี้ Shopee เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นร้านคล้ายๆแบบร้านขายส่งเลยคือบางอย่างที่ขายในเว็บไซต์ข้างนอกในเพจหรือใน IG เนี่ยราคาสูงแต่พอเรามาดูใน Shopee ราคาเขาถูกกว่าแบบเท่าตัวเลยนะคะวันนี้เราก็เลยลองสุ่ม F เสื้อผ้ามาในร้าน Shopee นะว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันแล้วก็ลองให้ทุกคนดูเลยนะโซก็ลองสั่งมา1ร้านนะคะซึ่งโซเนี่ยได้ลองดูรีวิวแล้วว่าเฮ้ยร้านนี้ส่งของจริงแล้วก็รีวิวแบบชุดที่มันค่อนข้างที่จะตรงปกเราก็เลยค่อนข้างมั่นใจมันนิดนึงแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะโอเคเราก็เลยลอง F มานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆเขาก็แพ็คมา ถุงหนึ่งเลย โซนะคะก็มีสั่งกางเกงมีสั่งเสื้อครอปไปนะคะทุกคน อ่ะตัวแรกเป็นสีออกม่วงๆพาสเทลนิดนึง ทาดาตัวนี้นะคะเฮ้ยทุกคนเป็นผ้าแบบเหมือนคล้ายๆผ้าไหมพรมอะ โอเคอยู่นะเนื้อผ้าดีเลยแหละ ตัวนี้เดี๋ยวโซดูราคาให้ว่าตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ราคา99 บาททุกคนเดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูกันเลย จะเป็นเสื้อแบบว่าใส่2ชั้นแบบนี้นะคะจะมีกระดุมนะคะปลดออกมาแล้วเราก็เหมือนเราใส่เสื้อ2ตัวตอนนี้ที่เกาหลีกำลังนิยมนะคะตัวต่อมานะคะตัวต่อมาสีม่วงอีกเช่นกันคือโซเป็นคนชอบสีม่วง ก็เลยสั่งสีม่วงตัวนี้ก็เขาก็นิยมกันนี่เป็นเสื้อแบบเสื้อยืดไหมพรมแบบนี้นะคะผ้าดีเวอร์เฮ้ยทุกคนผ้าดีมากอะ ตัวนี้โซเห็นใน IG น่าจะตัวละประมาณ300กว่าบาทได้นะคะอันนี้นะคะก็เป็นเสื้อแบบมีซิป2ด้านนะคะที่เขากำลังฮิตกันเลยใส่แบบว่านี่เปิดซิปหน้าไอซิปบนซิปล่างแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ซับก็ได้หรือไม่ใส่ซับก็ได้นะคะ ตัวนี้ราคา95 บาททุกคนดูให้ดูเนื้อผ้าดูดิ เนี่ยผ้ายืดแล้วก็เป็นผ้าแบบดีไม่ได้บางเลยนะคะผ้าไม่ได้บางนะคะเดี๋ยวชื่อร้านโซจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เมื่อกี้95 บาทใช่ไหมตัวแรก99ราคาหลักสิบไม่ถึง100จริงๆทาดา นี่เป็นเสื้อครอปแขนยาวสีฟ้า ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ ก็เป็นงานไหมพรมเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เกาหลีกำลังแบบฮิตงานแบบนี้เสื้อครอปครึ่งตัวนะคะ แขนยาวแขนสั้นก็เป็นแขนระบายแบบนี้ก็น่ารักนะคะ ทุกคน ราคาอยู่ที่ 99 บาทค่ะ อุ้ยน่ารักอะ99 บาท ตัวนี้นะคะ ใส่เป็นแบบเสื้อเอวลอย หรือว่าทุกคนจะใส่เป็นเสื้อคลุมน่ารักน่ารักก็ได้นะ เก๋ๆ ถัดมานะคะ ถัดมาตัวนี้แบบ ถูกกว่า 99 ถูกกว่า 95 อีกนะคะ เฮ้ย อะไรเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เสื้อผ้าร้านใน Shopee ถ้าทุกคนเลือกดีๆ จะได้ราคาถูกและดีเวอร์นะคะ แล้วก็เป็นงานเดียวกับที่เขาขายใน IG เลยนะทุกคน ใน IG เนี่ย เอาไปแต่งแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ ชิคๆ นะคะ ก็ขายกัน 500 เลยนะ 300 500 เลยนะ นี่ตัวนี้จ้า สีเหลืองมัสตาร์ด ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้โซเห็นในแบบใส่แล้วแบบน่ารักมากอะ ตัวนี้ราคา 89 บาททุกคน ใส่กับกางเกงยีนเอวสูงขาสั้นก็ได้ เอวสูงขายาวก็เก๋ ตัวนี้นะคะ แบบชอบตรงเนี้ย ชอบตรงกระดุมสีแดงที่มันแบบว่าตัดกับตัวสีเหลืองอะน่ารักก้า อันต่อมานะคะก็เป็นเสื้อกล้ามทุกคน เป็นแบบระบายระบายแบบนี้ อันนี้ก็น่ารัก โซเห็นในแบบแล้วแหละว่า ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเหมือนแบบเป๊ะไหม แต่พอเราสั่งมาแล้วเฮ้ยมันก็เหมือนตามแบบเป๊ะเลยอะมันตรงปกทุกตัวเลยนะคะ ทุกคน โอเคเลยอะร้านนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อกล้ามนะคะ น่ารักน่ารักเก๋ๆ มีระบาย มันมีความเก๋ตรงนี้แหละ ตรงเนี้ย ตรงที่เขาเย็บแบบระบายตรงรอบแขนกับคอปกเสื้อนะคะ แล้วก็ตรงชายเสื้อก็จะเป็นแบบระบายแบบนี้ เป็นเนื้อผ้าเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้บางนะ น่ารักอยู่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 69 บาทค่ะทุกคน คือที่สั่งมาเนี่ยไม่ถึงราคาไม่ถึง100สักตัวเลยนะคะ ตัวต่อมา เป็นสีขาว ตัวนี้ก็น่ารักนะ เห็นในแบบใส่แล้วแบบน่ารัก หุยน่ารักจริง ตัวนี้เป็นเสื้อครอปแขนตุ๊กตานะคะ ก็เป็นผ้าไหมพรม ตอนแรกโซคิดว่ามันเป็นผ้าเหมือนคล้ายๆผ้าดิบ อ๋อ แต่มันเป็นผ้าไหมพรม ตัวนี้นะคะ ราคา 99 บาท น่ารักมาก นี่ทุกคน น่ารักไหม มันจะมีสีดำ สีขาว สีครีมมั้งโซ ถ้าโจจำไม่ผิดนี่ เป็นแขนตุ๊กตาแบบนี้เปิดไหล่นะคะ น่ารักเวอร์ตัวนี้ ตัวนี้ก็ราคา 99 บาทเอง ข้างหน้าเขาจะเป็นกระดุมแบบนี้นะคะ น่ารักไหม เป็นกระดุมใหญ่ๆเก๋ๆ แล้วก็ทริคในการสั่งเสื้อผ้านะคะ ถ้าเราอยากให้แบบค่าส่งถูกๆ เราก็คือต้องสั่งร้านหนึ่งร้านเดียวนะคะ ไปเลยแล้วเขาจะคิดรวมค่าส่ง แต่ถ้าสั่งแยกร้านเนี่ยก็อาจจะคิดค่าส่งแยกนะ จริงๆตัวนี้โซเห็นอีกร้านหนึ่งมันจะราคาถูกกว่านี้ แต่ว่าเอ้ยมันอยู่ร้านเดียวกันก็เลยสั่งมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น นี่แขนแบบนี้เป็นสายเดี่ยวแล้วก็มีแขนแบบเฉียงแบบนี้นะคะโซอยากได้สีดำแต่มันหมดอันนี้ก็เหลือแค่สีแดงเขาน่าจะขายดีมาก ตรงนี้งานเย็บจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะอันนี้ราคาอยู่ที่75 บาทค่ะทุกคนงานเย็บเขาก็ไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะตรงนี้นะคะอาจจะเก็บรายละเอียดแต่ว่ามันก็ใส่ได้อยู่เนาะ คือราคาก็ตามนั้นนะคะสุดท้ายนะคะก็เป็นกางเกงค่ะทุกคนกางเกงโซสั่งเป็นกางเกงขาสั้น สีดำ นี่อุ้ยมันมีกระเป๋าแบบคู่ๆมาด้วยอะไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่าเป็นไซส์ S นะคะทุกคนเป็นกางเกงสีดำเอวสูงก็ถือว่าโอเคนะ ทาดานี้ก็เป็นกางเกงขาสั้นแบบนี้ค่ะเป็นยีนสีดำนะคะตัวนี้169 บาทก็มีตัวกางเกงนี่แหละค่ะที่ราคาหลักร้อยขึ้นนะคะนอกนั้นแบบ60 70 99 89นะคะเฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองใส่กันว่าเราจะใส่ได้ไหมสั่งไปแบบว่า คือกางเกงอ่ะเป็นสิ่งที่โซไม่ค่อยกล้าสั่งเท่าไหร่เพราะว่าเวลาสั่งมาทีไรอ่ะมันจะชอบติดสะโพกเพราะโซเป็นคนสะโพกใหญ่สั่งแล้วมันจะแบบไม่ค่อยได้แบบตรงกับสเปคของเราเท่าไหร่นะคะอ่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเสื้อผ้านะคะการมารีวิวเสื้อผ้าถูกและดีแล้วก็ชี้เป้านะคะร้านค้าใน Shopee ราคาหลักสิบจริงๆค่ะทุกคนไม่ถึงร้อยเลยสักตัวมีแค่ตัวกางเกงนะคะที่เกิน100 บาทไปนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะก็คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนแต่อย่างใดนะคะซื้อมาสั่งเองใส่เองทั้งหมดเลยนะคะก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆนะคะเผื่อแบบใครอยากที่จะไปช็อปเสื้อผ้านะคะว่างๆก็ไปนั่งจิ้มเนาะราคาถูกและดีจริงๆนะคะก็ลองไปสั่งซื้อกันดูนะใน Shopee นะแต่โซแนะนำให้ดูรีวิวนะว่ามีคนแบบสั่งแล้วมันได้เสื้อผ้าตรงปกหรือเปล่านะคะแต่ส่วนร้านนี้นะคะเดี๋ยวโซจะแปะลิงก์ไว้ให้นะว่าชื่อร้านอะไรก็ลองไปหากันดูนะว่าทุกคนแบบชอบเสื้อผ้าสไตล์นี้หรือเปล่านะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบงานไหมพรมงานเสื้อผ้าเกาหลีเสื้อครอปอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นเสื้อผ้าที่โซแบบชอบใส่อยู่แล้วนะคะก็ลองไปหาดูนะคะเดี๋ยวโซมาอัปเดตอีกนะเผื่อแบบมีอะไรน่าสนใจจะไว้มาทำคลิปแบบนี้อีกนะถ้าเพื่อนๆชอบอยากให้รีวิวอะไรนะคะก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะว่าอยากให้รีวิวร้านนี้อยากให้รีวิวอันนั้นอันนี้นะคะก็พูดคุยกันเนาะเดี๋ยวสำหรับวันนี้โซก็ขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะโซก็มีช่องทางติดตามเพิ่มเติมนะคะ IG เพจแล้วก็ TikTok นะคะ TikTok ก็เป็นคลิปสั้นๆใน1นาทีนะคะลองไปตามกันดูจ้าไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย